มีเท่าไหร่ก็หมดค่ะ ถ้าในลายมือมีแบบนี้นะคะ ข้อสังเกตที่1ก็คือ ระหว่างเส้นชีวิตกับเส้นสมองจุดเริ่มต้นไม่ติดกันห่างกันแบบนี้นะคะ เรียกว่าถุงทรัพย์รั่วค่ะ เงินทองรั่วไหล เก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่ ถึงแม้จะหาเงินเก่งรายได้ดีนะคะ ค้าขายเก่งเงินทองสะพัดแต่ก็ เข้ามือซ้ายออกมือขวาหมุนเงินมือเป็นระวิงนะคะ เงินทองรั่วไหลเก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่ จุดสังเกตข้อที่2ก็คือ บนเนินอาทิตย์ใต้นิ้วนางนะคะ เส้นอาทิตย์ไม่มี เส้นอาทิตย์บาง เส้นอาทิตย์ขาด แล้วหนำซ้ำยังมีเส้นตัดเส้นขวางเส้นอาทิตย์อีก นั่นหมายความว่าดวงชะตาจะเป็นคนที่มีความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ พอมีเงินเข้ามาก็มักจะมีคนมาขอหยิบยืมแล้วไม่ได้คืนหรือทวงยาก เพราะฉะนั้นดวงชะตาในเรื่องเงินเงินทองทองจะมีเรื่องของการสูญเสีย การถูกเบียดเบียนทางด้านทรัพย์สินเงินทอง หรือจะเกิดคดีความฟ้องร้อง ให้ต้องเสียเงินเสียทอง เสียชื่อเสียง การเงินไม่แน่ไม่นอน การเงินมีเข้ามาก็หมดไปนะคะ ดังนั้นใครที่มี2จุดนี้เสียนะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ เก็บเป็นเงินสดไม่ได้ค่ะ เพราะถ้าเก็บเป็นเงินสดก็มักจะมีคนมาช่วยเราใช้ หรือเราเองอาจจะมีปัญหามีภาระที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยให้เงินที่เราหามาได้หมดไปนะคะ ต้องเก็บเป็นทรัพย์สิน เช่น เก็บเป็นที่ดินอสังหาริมทรัพย์ เก็บเป็นทรัพย์สินที่มันออกยากๆ หรือ เก็บในรูปแบบของการลงทุนนะคะ ก็คือ เก็บเป็นลักษณะของทรัพย์สินที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น เวลาที่เวลามัน ผ่านเข้ามานานๆนะคะ พอยิ่งถือครองไว้นานนะคะ ราคาของทรัพย์สินที่เราถือครองเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มพูนทวีนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเก็บเงินและเป็นการลงทุนในเวลาเดียวกันพร้อมๆกัน เพื่อที่จะช่วย แก้เคล็ดหรือว่าแก้ไขปัญหาการเก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่ของตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังหักห้ามใจและวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีๆด้วยนะคะสำหรับคนที่มีจุด2จุดเนี้ยนะคะ ที่อาจารย์ได้แนะนำไปว่าเป็นข้อบกพร่องนะคะ ทั้งถุงทรัพย์รั่ว ทั้งเส้นอาทิตย์เสียหายเนินอาทิตย์เสียหาย ต้องมีเรื่องเสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียงหรือถูกโกง ให้ระมัดระวังก็มีวิธีแก้เคล็ดมีวิธีแก้ไขอย่างที่อาจารย์แจ้งไป ก็จะทำให้สามารถรวยได้มีความมั่นคงทางด้านการเงินได้ค่ะ
หากสนใจดูลายมือส่วนตัว หรือสนใจสักลายมือเศรษฐี สามารถแอดไลน์ @9Payakon เพื่อสอบถามรายละเอียดค่ะ